สวัสดีค่ะ หลังจากวันนี้เราไปซื้ออ่า อันนี้เป็นเนาะเราเราไปซื้ออันนี้มา อันนี้เราซื้อมา แล้วก็วันนี้มันเป็นวันหยุดเราก็ไปอ่า ซื้อผักมานะคะ อันนี้เป็นกระทงผักนะ แล้วก็ <laughs> ไปตัดต้นกล้วยบ้านพี่สาวเรามาแล้วเออได้ใบตองได้ทุกอย่างมาแล้ว เราก็มีความรู้สึกว่า เราอยากจะลองทำดูอะว่าปีนี้เราจะแบบว่า create เอ่อกระทงเราออกมาเป็นยังไง อันนี้ก็ อ่าเป็นอันที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่าให้ดูอันนี้มันเป็นกระทงผักนะ มันเป็นไอ้ผักกาดไอ้เขาเรียกอะไรอะกะหล่ำปีสีม่วง อันนี้เป็นกะหล่ำปีอ่า สี สีปกติอะเขาเรียกสีเขียว แล้วก็มีอ่ามีใบตอง มีแครอทนะ แล้วก็แบบ รอบๆก็จะเป็นแครอทแบบนี้ เดี๋ยวเรา ลองทำกันเลยว่าแบบเนี้ยมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เอ้ยลอยแบบนี้เสร็จแล้วผัดได้เลยนะ เอาวางไว้ก่อน ก็คือ นี่ <laughs> เป็นอ่าเขาเรียกอะไรคะต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วย แล้วก็ มีใบตอง อันนี้เขียงเอาไว้หั่นนะ ทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วเป็นอุปกรณ์ง่ายๆนะคะ แล้วก็ อันอันนี้เราเอ่อซื้อมานะคะ ตอนนี้เอ่อตามร้านพวกร้านขายของร้านอะไรเงี้ยเขาก็จะมีขายแล้วนะคะ วันนี้เราไปซื้ออุปกรณ์การเรียนมาเนาะเราก็เลยเห็นเขาขายเราก็เลยซื้อมาแล้ววันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เราไปตลาดก็คืออ่าได้ผักกาด เออเขาเรียกอะไรกะหล่ำปีมา สีเขียวแล้วก็ กะหล่ำปีสีม่วง แล้วก็แครอท <laughs> มาทำดอกไม้กัน แล้วก็ มีกรรไกรมีมีดนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญทุกบ้านต้องมีไม้จิ้มฟัน เดี๋ยว เราไปเริ่มทำอันดับแรกกันเลยนะคะ เรา ทำแบบว่า หาใบตองมาก่อน เอาแผ่นใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตัด ทำวงกลมปิดตรงนี้กันนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะให้ดูค่ะ นี่ก็วงกลมปิดข้างบนก็ประมาณนี้นะคะ เราไอ้เสียบอันนี้เพื่อที่จะตัดง่ายๆตัดก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเอ่อเอาใบตองมาปิดข้างๆนี้นะคะ เราก็ฉีกใบตองได้ประมาณนี้นะคะ ที่จะเอามาปิดอ่าข้างๆแบบนี้ แต่เดี๋ยว เราตรงตรงที่มันเป็นรอยเชื่อมเนี่ยค่ะ เราจะหั่นแครอทเป็นดอกไม้แล้วก็อ่าเอาไอ้ไม้จิ้มฟันมาปิดให้เป็นเป็นเป็นเหมือนแบบ เป็นดอกไม้แล้วกัน เดี๋ยวไปหั่นแครอทก่อน นี่ก็หั่นแครอทได้นะคะ ก็หั่นอ่ารอบๆนะคะ ก็มันก็จะได้ประมาณอ่าเป็นรูปดอกไม้แบบนี้ เพราะปกติแครอทมันมันมันเป็นแบบนี้เนาะ จากนั้นเราก็ใช้อ่า มีดหั่นนะคะ มีดหั่นอ่า หั่นปกติค่ะ แล้วมันก็จะได้ แครอทเป็นรูปดอกไม้ประมาณนี้นะคะ นี่ก็หั่นแครอท เสร็จแล้วนะคะได้ดอกไม้เยอะเลย เดี๋ยวไปติดรอบๆกันค่ะ เราใช้อ่า สองอันนะคะ อันนี้เพราะว่าใบตองเรามันเล็กนะคะ มาทับกันอย่างนี้แล้วก็อ่าเอาแครอทมา ปิดตรงนี้นะคะอ่าอันเมื่อกี้มันเป็นแครอทไอ้ส่วนหางเนาะมันเลยอันเล็ก แล้วก็เอาไม้อ่า จิ้มฟันเนี่ยค่ะเสียบลงไป แต่คือ เอ่อ เสียบลงไปนะคะ แล้วก็เอ่อ ไออันที่สองก็คือว่าอ่าทำไปอย่างเงี้ยค่ะ รอบๆอ่าเรากะสักประมาณสัก อ่าให้มันให้มันเท่ากันสักสี่รอบนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะให้ดู นะคะ พอทำเสร็จแล้วมันก็จะเหมือนแบบรอบๆเป็นดอกไม้แครอทนะคะ เราใช้ใบตองปิดกระทง ส่วนข้างบนเราก็ใช้ไอ้ตัวแครอทมายึด กับไม้จิ้มฟัน แล้วก็สัก ระหว่างไอ้ ตรงที่ไม่มีดอกไม้เนาะ กับตรงที่มีดอกไม้ เดี๋ยวเรามาทำกลีบดอกไม้กันค่ะ กลีบดอกไม้เนี่ยนะคะ เราก็จะใช้ไอ้ กะหล่ำปีสีนี้กับกะหล่ำปีสีนี้ เดี๋ยวเราไปแกะกะหล่ำปีก่อนนะคะ นี่ก็แกะกะหล่ำปีได้แล้วนะคะ แต่ก็คือว่ากะหล่ำปีมันแบบนี้มันเหมือนแบบ แน่นมากเลยอะ่ะ มันก็จะมีไอ้ที่แบบ ขาดขาดหน่อยอะ่ะ แต่คือไม่เป็นไรเราก็ ใช้กรรไกร ตัดตกแต่งเอาได้นะคะ ก็คือแบบ ตัดให้มันแบบ เป็นรูปแบบ ประมาณแบบนี้เนาะ ส่วนสีขาวก็ เหมือนกันไอ้ที่อ่าเราตัดเราแกะมามันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แต่เราก็แบบว่า ตัดให้มันแบบ รูปตัดแต่งประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วก็เหมือนเราจะก็จะเอาไปติด รอบๆประมาณนี้ นี่ก็ เดี๋ยวเรา เย็บไปก่อน หมายถึงพันเย็บก่อนตึ๊ด นี่เราจะทำสลับกันหรือว่าจะทำเป็นชั้นดีนะ อันนี้เราขอทำลองทำสลับกันละกัน เพราะว่าเมื่อกี้เราทำแบบว่า ทีละชั้น นี่อืม เอาละอันนี้ดอกนี้น่าจะได้ อันนี้มันเป็นแบบว่า เอ่อกระทงผักอะต้องแบบ มันก็ต้องมีส่วนหยึกหยักบ้างนิดหน่อย ตรงไหนเราตกแต่งได้นะ อันไหนหยึกหยักมากเกินไป ตรงนี้เอาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ได้ โอ้ย ชึบ นี่ ยึดยึดไว้ก่อน ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำไปรอบๆอ่า ให้มันเต็มก่อน กระทงผักของเราก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเก็บตกแต่งงานด้วยใบตองนิดนึงอ่าเพราะว่ามันตรงนี้มันมีช่องเอ่อเหมือนช่องว่างอยู่เนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไอ้ไอ้ ใบตองเนี่ยนะคะเราก็จะ เอ่อเหมือนฉีกมาอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ พับลงแล้วก็เออมันจะมีไอ้ เศษเหมือนเหมือนเหมือนเศษผักอย่างเงี้ยคือแบบ เศษผักเมื่อกี้เนาะที่เราไม่ได้เอาอ่ะเราก็แบบว่าเอามาใส่ตรงกลางนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็แบบใส่ตรงกลางอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ พับ มันจะได้แบบเหมือน เป็นแบบเดียวกันนะ แบบติ๊กอย่างนี้ เหมือนแบบห่มผ้าให้มัน แล้วก็เดี๋ยวเอามา ติดเอ่อตรงที่มันแบบว่าเป็นรอยเอ่อเขาเรียกอะไรอะเป็นที่มันยังไม่เต็มนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นใบตองที่เราเอาแบบว่าผักที่เราตัดมาพับนะคะแล้วก็เอามาเสียบรอบๆนี้อันต่อไปเราก็จะเอาแบบว่า เราไม่ได้ไป มีดอกไม้นะคะเราเราไม่ <laughs> ไม่ได้ไปเก็บค่ะอันนี้เราก็จะเอาแครอทที่เราแบบว่าตัดเป็นดอกไม้เนี่ยค่ะเดี๋ยวมาเก็บงานรอบๆนะคะ นี่ก็แต่นแตนกระทงผักของเราก็ อ่า ประมาณนี้นะคะเราเอาก็เอาแครอทมาเก็บงานแล้วก็อันสุดท้ายก็คือว่าไอ้ตรงกลางนี่ก็เป็นแครอทนะคะ อันสุดท้ายก็คือว่าอ่า ต้องมาใส่ธูปก่อนเนาะ เป็นมีธูปปักธูปนะคะแล้วก็มีเทียนแล้วก็ นี่ก็แต่แต่เป็นกระทงผัก อ่าเป็นเวอร์ชันกระทงผักปีนี้ที่เราแบบว่าเออเรา ไปตลาดแล้วเราก็เลยแบบว่า เห็นมันมีผักกาดมันน่าจะแบบว่า เอามาทำเอ่อกระทงได้แล้วก็แบบว่าเวลาไปลอยมันก็ไม่เหมือนใครแล้วก็ ภูมิใจด้วยเพราะว่าเป็นกระทงที่เราทำเองวันนี้ก็ทำสองแบบนะคะก็คือแบบว่า จะเป็น แบบนี้แต่ก็คือเราก็จะใช้ผักเหมือนกันร่วมกับใบตองนิดนึงอันนี้ก็เป็น แบบอีกแบบนึงก็คือแบบ อาจจะแบบเป็นใบใหญ่กว่านิดนึงเพราะว่ารูปแบบของไอ้ เขาเรียกกะหล่ำปีมันมันค่อนข้างจะ ปอกออกมายากเนาะมันเหมือนแข็งอยู่เหมือนกันก็ใช้ประมาณนี้เราก็คิดว่า ปีนี้เราจะไอเดียของเราก็คือ กระทงผักนี่แหละที่จะไปลอย อ่าใครยังไม่มีไอเดียที่ทำกระทงก็ลองทำกระทงผักก็ได้นะคะปีนี้เลยเราแบบว่าคอนเซ็ปต์เราจะเป็นกระทงผักละกันเพราะปีที่แล้วเรา ทำกระทงเป็นกระทงเออ ก็เป็นกระทงใบไม้กับดอกไม้นี่แหละค่ะก็ทำเองทุกปีแล้วก็ไปลอย <laughs> ไปลอยกระทงกันนะคะ ไปอ่าก็นี่ ลองทำ ก่อน เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันลอยค่อยจริงค่อยทำใหม่ค่ะบ๊ายบาย good night เอ้ย ไม่ good night หรอกเออบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวอันคลิปนี้ให้ดูพรุ่งนี้ละกัน บ๊ายบาย ถ่ายรูปไป สวยสวยอ่ะธงก็สวย พี่สาวเขาเนี่ยตัดต้นกล้วยให้เลยนะเนี่ย อืม ใช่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 ต้องใส่ชุดไทยไปลอยกระทงเนี่ย